หนูจะไปสนามบินดอนเมือง หนูต้องลงป้ายไหนเหรอคะ
จะไปสนามบินดอนเมือง ถ้าสนามบินดอนเมืองจากเนี่ยไปลงที่บางซื่อ แล้วมันจะมีทางเชื่อมในภายในสถานีอะค่ะ เดินไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วเราก็ไปซื้อตั๋วต่อที่กรุงเทพอภิวัฒน์อะ นั่งไปดอนเมือง
เราได้ขຽนมาแล้ว ດຽວເຮົາຂຶ້ນໄປຕາມຊານຊາລາ ໄປຂຶ້ນໄປຊານຊາລາ ທາງຊານຂຶ້ນໄປ ກະຊິຍ່າງ ເຮົາຈະມານັ່ງ MRT ແລ້ວກະຊິໄປຕໍ່ລົດໄຟສາຍສີแดงเนาะ เพื่อที่ว่าจะไปสนามบินดอนเมือง ย่างขึ้นบันไดเลย ค่ะ พี่คะ หนูจะไปสนามบินดอนเมือง หนูต้องลงป้ายไหนเหรอคะ
จะไปสนามบินดอนเมือง ถ้าสนามบินดอนเมืองจากเนี่ยไปลงที่บางซื่อ แล้วมันจะมีทางเชื่อมในภายในสถานีอะค่ะ เดินไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วเราก็ไปซื้อตั๋วต่อที่กรุงเทพอภิวัฒน์อะ นั่งไปดอนเมือง
รถไฟสายสีแดง
ใช่ ต้องไปต่อสีแดง นี่ไปลงบางซื่อก่อนนะ 32 บาท มาพอดี
ໄດ້ຂຽນມາແລ້ວ ດຽວເຮົາຂຶ້ນໄປຕາມຊານຊາລາ ຂຶ້ນໄປຊານຊາລາ ຊານຊາລາຂຶ້ນໄປ
มา
สอบถามกันนะคะ ตอนนี้ว่าจะไปทางไหนดี พี่คะ ขออนุญาตถามนิดนึง หนูจะไปต่อสถานีสายสีแดงต้องไปทางไหน
ข้างบนครับ
เดินขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ
เดินขึ้นก็ได้ ขึ้นลิฟต์ก็ได้
ขอบคุณค่ะ แต่ເຮົາຈະບໍ່ຂຶ້ນລິບນະທຸກຄົນ เขาบอกว่าขึ้นลิฟต์ก็ได้ เดินก็ได้ เราก็เลยเลือกที่จะเดินนะคะ มีพนักงาน PCS เหมือนเราด้วย พี่เขาบอกว่าให้เดินเข้ามาตรงนี้ สถานีบางซื่อต้องเดินขึ้นข้างบน นี่เลย ย่างหาจนเมื่อย ດຽວເຮົາມາຊື້ປີ້ກ່ອນ ຊື້ຫຼຽນອາລຸດຳມາແລ້ວເນາະ ລາວບອກວ່າໃຫ້ໄປຊານຊາລາ 3 ກະຊິຍ່າງໄປຕາມປ້າຍຈ້າ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ก่อน